รีวิวรถแห่ออมิวสิค แห่งกำแพงเพชร ดียังไง เดี๋ยวพาไปดูแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว รถเหลืองอีกันเลยทีเดียว
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบส2ใบ6ดอกใช้ตู้ของ Infinity Music แม่อย่างเท่กันเลยทีเดียว เสียงกลางแหลม4ใบใช้ตู้ของ MC โคล่าแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว รถเล็กสเปคเข้าโบสถ์แม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว Power ใช้ของ Wall Tech แม่อย่างเท่กันเลยทีเดียวจ้ะสุดยอด มอนิเตอร์เขาต่อเองแม่อย่างจ้าบกันเลยทีเดียว คอร์สใช้ของมาลานี่กับ DBX อย่างนี้ กระเดื่องแน่นแน่นอนเพราะเราใช้ D4 โอ้โหตึ๊บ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 กันเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Behringer X32 Rack แม่มาตรฐานจ้ะ
มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยเพื่อนมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยพอนี่มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยน่าเศร้ามันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำได้เธอมาเป็นแฟน โอ้ดังแม่ดอกรำดวนละเจ้าไม่หวนเชิญมาละได้เจอดอกยาเธอไม่จะสวยอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อตายก็ไม่ละสอนมาหลายปีมาคนละดีพี่จะพาขี่มอเตอร์ไซค์เอาเดี๋ยวนะ เราพี่จะพาน้องขึ้นเหนือลองใต้ละน้องไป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 พี่จะพาน้องขึ้นเหนือลองใต้กับรถภาษี แล้วก็แกงน้ำไม่อาเดี๋ยวตัวแล้วพี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นแล้วบิดเอาแบนแบนแบนแล้วไปกับมอเตอร์ไซค์แล้วพี่จะพาน้องสาวไปสัก120บิด130แล้วเอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมมีใครแซงพี่เอาไว้เสือแกแล้วขอให้น้องเจ้าเข้าใจแล้วพี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นแล้วบิดแบนแบนแบน มารวมบุญกับเราสองคน มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยเพื่อนมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยพอนี้มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยนะเศร้ามันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำได้เธอมาเป็นแฟน เอาลอยเสือแกจะไม่ยอมมีใครแซงแล้วหัวใจพี่มันแลใจแซงได้ยังไงเอาลอยเสือแกจะไม่ยอมมีใครแซงหัวใจพี่มันแลก็ให้น้องเจ้าเข้าใจยก สู้แดดก็ตายพี่น้อง พี่จะพาน้องขึ้นเหนือลองใต้ละน้องไปไหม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 พี่จะพาน้องขึ้นเหนือลองใต้กับรถภาษี แล้วก็แกงน้ำไม่อา ละพี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นแล้วบิดเอาแบนแบนแบนละไปกับมอเตอร์ไซค์ละพี่จะพาน้องสาวไปสัก120บิด130ละเอาให้น้องพอใจเราถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมมีใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกละก็ให้น้องนั้นเข้าใจละพี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นแล้วบิดแบนแบนแบน มาลองดูละกับเราสองคนนะ มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยเพื่อนมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยเลยพอนี้มันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยนะเศร้ามันยำลังเงี้ยมันยำลังเงี้ยมันยำได้เธอมาเป็นแฟน เอาลอยเสือแกจะไม่ยอมมีใครแซงเอาหัวใจพี่มันแลจะแซงได้ยังไงเอาลอยเสือแจะไม่ยอมให้ใครแซงหัวใจพี่มันแรงคอยน้องนั้นเข้าใจ ฝากเราได้แล้วกันเด้อ ไปกันต่อ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู